นำพุกที่ติดอยู่ในผนังออก โดยใช้สว่านทำการเจาะเข้าไปในพุกโดยเจาะเข้า แล้วก็สามารถดึงพุกออกได้เลย เมื่อนำพุกที่ติดอยู่ในผนังออกแล้วทำความสะอาดรูให้สะอาด โดยสามารถใช้ปั๊มลมสำหรับเติมลมยางทำการเป่าเอาเศษปูน เศษฝุ่น หรือสิ่งสกปรกต่างๆที่อยู่ในรูออกให้หมดได้เลย เมื่อทำความสะอาดรูเสร็จ ใช้เคมีโป๊สำหรับซ่อมผนังทำการปาดหรืออัดเข้าในรูให้เต็ม เมื่ออัดเคมีโป๊เข้าจนเต็มรูแล้ว ปาดหรือตัดส่วนเกินที่อยู่ภายนอกออกให้หมด หรือทำการแต่งผิวให้เรียบเสมอกัน เมื่ออุดรูที่ผนังและแต่งผิวด้านนอกเสร็จ ปล่อยไว้ให้แห้ง หรือปล่อยไว้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง จากนั้นใช้กระดาษทรายทำการขัดผนังให้เรียบ เมื่อขัดเสร็จทำการทาสี โดยสามารถใช้แปรงทาสี หรือลูกกลิ้งสำหรับทาสีทำการทาสีบริเวณที่ซ่อมแซมได้เลย และเมื่อทาสีเสร็จปล่อยไว้ให้แห้ง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ